นี้เปรียบเทียบกันนะคะว่าตัวนี้กับตัวนี้เขามีความแตกต่างกันยังไง รีวิวแบบคนที่ไม่เคยใช้และไม่รู้จักแบรนด์มาก่อนนะคะเพื่อนๆที่อยากบอกว่า คุ้มไหมที่ตัดสินใจซื้อมา สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ KKD กีกี้เดฟแม่บ้านสายฝอขอแชร์นะคะ วันนี้กิกกี้จะมารีวิวหวีค่ะ มีคอมเมนต์ของเพื่อนๆนะคะ บอกว่าให้กิกกี้รีวิวหวีที่เขาผลิตหรือมีขายที่ประเทศอังกฤษให้หน่อยได้ไหม เขาบอกแบบนี้กิกกี้ก็ไม่รู้ว่าหวีอะไร ก็เลยไป search ดูตามชื่อที่ เพื่อนๆเขียนเพื่อนเขาเขียนคอมเมนต์มาให้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าหวีอะไร ปกติกิกกี้ใช้หวีแค่5 บาท 10 บาทค่ะทุกคน ตอนนี้หวีราคาหลักร้อยเกือบพัน เดี๋ยวไปดูกันว่าคือหวีอะไรนะคะ ก่อนจะไปดูนะคะ มาดูผมของกิกกี้ก่อนว่าก่อนที่จะหวีใช้หวีตัวนี้เขาเคลมไว้หวีดีมากอะไรประมาณนี้ค่ะ หวีแล้วผมไม่หลุดร่วงหวีแล้วผมตรงหวีแล้วผมไม่ชี้ฟูอะไรอย่างเงี้ยเขาเคลมมาดีมาก เดี๋ยวเราไปดูหวี แต่ก่อนไปดูหวีมาดูผมกิกกี้ก่อนค่ะ อันนี้คือกระซิบบอกเลยนะคะ ไม่ได้สระผมมา 3-4 วัน โอ้ย <laughs> ไม่ได้หวีผมมา 3-4 วันค่ะทุกคน ไม่ได้สระผมด้วย ถ้าเห็นอะไรก็ ไม่ต้องพูดนะคะ ไม่ต้องทัก เดี๋ยวไปดูผมกันเลยค่ะ เพื่อนเห็นความแบบ ผมพันกันไหมคะทุกคน เนี่ย มันมีผมพันกันตรงนี้นะคะ โอเคมีผมพันกันตรงนี้ เดี๋ยวเราจะ ขอโทษ เดี๋ยวเราไปดูหวีกันเลยว่าหวีอะไรแล้วมาทดลองหวีกันด้วยค่ะ
เจ้าแปรงหวีผม Tangle Teezer นี่นะคะ แปรงหวีผมมหัศจรรย์ที่เขาเรียกกันนะคะ ถูกผลิตขึ้นโดยคุณชวนโฟรเฟรนะคะ เป็นช่างผมที่โด่งดังของเกาะอังกฤษนะคะ และก็ส่งให้เซเลบดาราของอังกฤษใช้กันและยังได้รับรางวัลจากนิตยสารยอดนิยมด้วยค่ะ เช่น Cosmopolitan Your Hair Beauty Magazine Bear และอีกมากมายหลายเล่มนะคะทุกคน
หวีตัวนี้ค่ะเพื่อนๆ ใครรู้จักไหมมันชื่อว่า Tangle Teezer ค่ะเพื่อนๆ มันคือหวีอะไรราคาค่อนข้างที่จะแพงนะคะ ตัวนี้ได้มา10เท่าไหร่ 14-15 ปอนด์จำไม่ได้ เดี๋ยวขึ้นราคาให้นะคะ ราคาไม่รู้เท่าไหร่นะคะ เป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็น กิกกี้ซื้อแบบพกพามาไม่ได้ซื้อแบบ เป็นหวีด้ามจับมานะคะ ตัวนี้คือเขาฮิตกันมากตั้งแต่ปีไหนแล้ว 2-3 ปีมาแล้วหรือเปล่า เพื่อนๆเขียนรีวิวมากิกกี้เพื่อนๆเขียนคอมเมนต์มากิกกี้ก็เลย จะรีวิวตามที่เพื่อนๆขอคอมเมนต์มานะคะ รีวิวแบบคนที่ไม่เคยใช้และไม่รู้จักแบรนด์มาก่อนนะคะ เพื่อนๆนี่คือจะพูดตามความรู้สึกของเราเลยนะคะ ว่ามันคืออะไรเรามาแกะไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เพิ่งซื้อมานะคะเพื่อนๆ ที่แกะมันอยู่ตรงไหนเอ่ยเพิ่งแกะเลยอ่ะฮะ นี่ค่ะ นี่นะคะรูปทรงเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ชื่อว่า Tangle Teezer นะคะเพื่อนๆ เบามากเลยค่ะเพื่อนๆเบาเหมือนแบบ พลาสติกหรือเปล่า เบาจริงๆเหมาะกับการพกพาจริงๆเบามากจับถนัดมือมากค่ะรูปลักษณ์ภายนอกจากคนที่ไม่รู้จักนะเดี๋ยวจะเล่าในมุมที่เราไม่รู้จักนะคะก็คือสีนี้นะคะมันมีหลายสีมากกิกกี้เลือกมาสีนี้นะคะสีนี่แหละค่ะ แล้ว ซี่ฟันเขานุ่มมากค่ะทุกคน ซี่ฟันนุ่มมากนะคะซี่ก็จะมียาวสลับสั้นนะคะเพื่อนๆมียาวด้วยมีสั้นด้วยนะคะ ซี่นะคะเขาก็จะมียาวสลับสั้นเพื่อนๆเห็นไหมคะ โฟกัสไหม มียาวสลับสั้นนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ดูค่ะ เบามากค่ะทุกคนเบาจริงๆนะคะเขาก็จะมีชื่อของเขาแบบนี้ นะคะจับถนัดมือมากค่ะ จะมีอันเล็กมินิเล็กกว่านี้นะคะแต่อันนี้กิกกี้เลือกอันที่ ใหญ่หน่อยเพราะว่าเราเป็นผู้ใหญ่เนาะอันเล็กสำหรับเด็กเข้ารูปกับมือพอดีเลยนะคะ เดี๋ยว เรามาทดลองใช้กันเลยนะคะดูผมฝั่งนี้นะคะทุกคน เห็นไหมมันจะมีพันๆกันเนาะเรามาหวีข้างนี้กันเลยค่ะ เขาบอกว่าลดการหลุดร่วงใช่ไหมคะเราเป็นคนผมปกตินะคะผมร่วงปกติเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เขาจะลดการหลุดร่วงได้แค่ไหนนะคะ มาดูผมร่วงกันนะคะทุกคน เห็นผมที่ร่วงอยู่ในนี้ไหมคะ มันก็มีผมหลุดร่วงบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่ไม่รู้ว่ามันลดการหลุดร่วงได้แค่ไหนนะคะ นี่คือผมเราก็จะติดหลุดร่วงมาบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็ไม่เยอะนะคะ เพื่อนๆลองเปรียบเทียบดูนะคะว่าผมฝั่งที่หวีเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝั่งที่หวีแล้วนะคะ กับฝั่งที่ไม่ได้หวีมันต่างกันยังไงนะคะ เพื่อนๆ อันนี้กิ๊กกี้ไม่ได้เห็นกระจกนะ คือทำเฉพาะกับกล้องอย่างเดียวนะคะ อยากให้เพื่อนๆเห็นชัดๆเลยว่ามันต่างกันยังไงนะคะ ผมนี้ไม่ได้หวีมา 3-4 วันแล้ว นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้างหลัง เนี่ยค่ะ สังเกตดูเป็นยังไง ที่ไม่ได้หวี อันนี้คือฝั่งที่หวี อีกครั้งหนึ่ง ฝั่งนี้ที่ไม่ได้หวีกับฝั่งที่หวีนะคะ ก็มีความแตกต่างกันเห็นได้ชัดแล้ว กิกกี้จะมาใช้เจ้าตัวนี้ค่ะ หวีธรรมดาที่เราซื้อมานะคะ ที่ไม่ได้แพงอะไรหรอกค่ะ ตัวนี้กิกกี้ซื้อมาจากร้านพาวแลนด์นะคะ ตัวนี้นะคะ จากร้านพาวแลนด์ราคา 1 ปอนด์ค่ะ ตกประมาณ 40-45 บาทนะคะ โดยประมาณนะคะ หวีตัวนี้ที่เราหวีข้างนี้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใช้นี้เปรียบเทียบกันนะคะ ว่าตัวนี้กับตัวนี้เขามีความแตกต่างกันยังไง นะคะ ขอหวีเลย นะคะ มีความที่แบบนี้นะคะ มีความแบบนี้นะคะทุกคน มีความแบบนี้นะ แต่ซึ่ง โอเค ให้เพื่อนๆดูไปก่อน นี้ก็จะมีความหลุดร่วงเหมือนกันนะคะ นี่ผมคนเรามันก็ร่วง เป็นปกตินะคะทุกคน ร่วงน้อยร่วงมากแล้วแต่วันเหมือนกันนะคะ เผอิญวันนี้ใช้หวีอันนี้ร่วงน้อย เผอิญวันนี้ใช้อันนี้ร่วงเยอะ บางวันก็ร่วงเยอะ บางวันก็ร่วงน้อยตามปกติค่ะทุกคน ฝั่งขวามือนะคะ คือหวีตัวนี้ ฝั่งซ้ายมือคือหวีตัวนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะคะ มีความแตกต่างกันยังไงคะกิกกี้มองไม่เห็นนะให้เพื่อนๆตัดสินกันเองนะคะเพราะว่ากิกกี้ไม่ได้มีกระจกนะคะกิกกี้ใช้ กล้องอย่างเดียวเลยกล้องก็ไม่มีกระจกข้างหน้านะคะทุกคน นี่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ใช่แล้ว เพื่อนๆคิดว่ายังไงคะมีความแตกต่างยังไงเขียนเม้นบอกกิกกี้ได้นะคะเดี๋ยวกิกกี้จะมาเล่าความรู้สึกให้ฟังว่าใช้ตัวนี้กับเจ้าตัวนี้นะคะกับหวีปกติทั่วไปของกิกกี้นะคะแล้วก็เจ้าตัวนี้ที่ได้มาใหม่นะคะเดี๋ยวมาดูว่ากิกกี้รู้สึกยังไงตอนหวีลงไปนะคะทุกคน ฟินมากค่ะ ฟินนุ่มหนังศีรษะมากค่ะนุ่มหนังหัวของเรามากตัวนี้นะคะ ก็เป็นปกติค่ะซี่เขาอาจจะห่างแล้วก็ใหญ่นะคะมันก็เลยทำให้ครูดหนังศีรษะเรา เยอะกว่าไม่นุ่มนวลเท่าตัวนี้นะคะแต่ตอนสัมผัสแรกนะคะข้างนี้กับข้างนี้นะคะ สัมผัสแรกตอนที่เริ่มหวีลงไปข้างนี้ไม่มีกระตุกนะคะถึงแม้ผมจะพันกันมันก็จะออกไปได้แบบนี้เลยถ้าเพื่อนๆย้อนกลับไปดูนะคะตอนต้นนะคะก็คือมันก็จะออกมาแบบนี้เลยทุกคน คือไม่มีการกระชากตึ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 กแบบนี้แต่ตัวนี้แอบมีการกระชากแบบนี้เพื่อที่ให้ผมเลิกพันกันนะคะทุกคนมีการแบบนี้ใช่ไหมคะแต่ตัวนี้คือล่วงลงไปครั้งแรกอาจจะยังไม่ กระจายออกเท่าไหร่แต่รอบ2รอบ3ก็คือผมที่พันกันก็หลุดออกได้อย่างง่ายดายแต่อันนี้คือมันมีการกระตุกนะคะทุกคนถ้าทุกคนเห็นตอนกิกกี้หวีครั้งแรกมันจะมีการกระตุกแต่อันนี้นะคะหวีลงไปได้จนสุดเลยไม่กระตุกสะดุดนะคะรอบแรกก็อาจจะมีสะดุดแบบแต่ว่ามือไม่ได้กระตุกนิดหน่อยรอบ2รอบ3ก็คือผมเลิกพันกันไปเลยค่ะทุกคน ทุกคนคิดว่ายังไงคะความแตกต่างก็มีนะคะแต่เขาเคลมมานะคะหวีตัวนี้นะคะเขาเคลมมาว่าใช้ได้ทั้งผมเปียกและผมแห้งลดการหลุดร่วงขาดของเส้นผมด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ช่วยนวดหนังศีรษะเราได้ด้วยค่ะ มีความแตกต่างกันยังไงเพื่อนๆเขียนคอมเมนต์ให้กิกกี้ด้วยนะคะระหว่างหวีที่ราคาแพงกับหวีที่ราคาถูกนะคะ <laughs> ขอเรียกแบบนี้นะคะวันนี้กิกกี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะการรีวิวมีการผิดพลาดประการใดหรือพูดไม่เข้าใจขัดข้องตรงไหนกิกกี้ต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ก่อนนะกิกกี้อยากบอกว่า คุ้มไหมที่ตัดสินใจซื้อมาต้องขอบคุณเพื่อนที่เขียนคอมเมนต์ให้กิกกี้รีวิวด้วยนะคะเพราะว่า ชอบเลยค่ะปลื้มเลยก็คงจะใช้เขาต่อไปนะคะเดี๋ยวจะลองซื้อที่ นวดหนังศีรษะตอนสระผมมาใช้ด้วย แล้วก็จะมารีวิวเล่าให้เพื่อนๆฟังละกันว่าใช้ตอนสระผม นวดหนังศีรษะเรามันดียังไง กิกกี้ไปเจอมาแต่ยังไม่ได้ซื้อเดี๋ยวครั้งหน้าจะซื้อแล้วมาลองรีวิวให้ดูนะคะ วันนี้ต้องขอตัวไปแล้วค่ะ